สวัสดีครับผู้ชมรับฟัง คณะเจเลเราเข้ามาในนามของศูนย์สงเคราะห์ในถิ่นทุรกันดาร เราก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะสรุปงาน วันแรกเรามาจาก กรุงเทพมาวัดวันที่3มาถึงที่นี่ประมาณสัก 4-5 โมงเย็นออกจากบ้านตี 4ถึงอมก๋อยประมาณ4 โมงกว่าๆเราก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องทำงานอะไรบ้าง พอวันที่ 4เราเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์นางนอน ศูนย์นางนอนนี้เป็นศูนย์ของป่าไม้ ไปติดตั้งเครื่องกรองน้ำ หยาบแล้วก็กรองน้ำละเอียดรวมทั้งถังน้ำ เสร็จเย็นเนี่ยเย็นจากเสร็จจากงานของศูนย์นางนอนก็มาทำลำโพงให้กับโรงเรียนห้วยไม้หก แก้ไขลำโพงกับแอม กับคอร์ส วันที่ 5เราก็ไปแก้ไข ที่ศูนย์นางนอน ย่อย เรื่องน้ำรั่วติดตั้งเครื่องกรองน้ำใหม่ แล้วก็ไปแก้ไข ที่อุ้มหลอง อุ้มหลองเนี่ยมันปัญหาคือน้ำมัน มีการรั่วอยู่ เราก็เลยยกระดับเพื่อให้น้ำมันเป็นน้ำเฉื่อย จะได้กรองได้ สะอาดขึ้น เราเลยได้เสร็จภารกิจทั้งหมดเนี่ย ก็รวมแล้ว เย็นของวันที่ 5 เสร็จจากอุ้มหลองเราก็มาแก้ไขลำโพง ใส่เชอคุณสุพัฒน์แดงเจริญก็มอบแอมให้กับวัดสถานให้กับตู้สุวรรณ ก็ติดตั้งแอมให้เสร็จ ก็ครับวันนี้เป็นวันที่ 6 เราก็จะเดินทางกลับ ก็สรุปงานของเด็ก คณะเจเลที่ทำงานทั้งหมดนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ เพราะว่าเรากลับแล้ว งานทั้งหมดก็ลุล่วงไปด้วยดี สำเร็จทุกจุดที่เราไปทำไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวมีปัญหาก็คงโทรมาแก้ไขอีกทีหนึ่งก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ขอบพระคุณครับผู้ชมรับฟังครับ